วันนี้จะมา เริ่มนะครับ สาธิตนะครับการเชื่อมนะครับแนวสองแนวสามของท่าขนานนอนนะครับ ส่วนนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่ว่าเริ่มเชื่อมแนวสองแนวสามใหม่นะครับ การเชื่อมนะครับของแนวสองนะครับ เรานะครับต้องเชื่อมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ สายนะครับ สาย นะครับ สายกินแนวแรกนะครับเกือบหมดนะครับแต่ไม่หมดนะครับเกือบหมด หรือว่าเอาแนวแรกนะครับกินแนวแรกประมาณนะครับ ครึ่งหนึ่งของแนวแรกนะครับแนวสอง ส่วน ความกว้างของแนวสองนะครับเท่ากับแนวแรกนะครับแต่ว่ากินแนวแรกครึ่งหนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับการสาย สายนิดหน่อยนะครับ ครับลักษณะนี้ นะครับ การสายนะครับ เมื่อนะครับ ท่านเชื่อมสุดแล้วนะครับ ท่านก็เชื่อมลากออกมาด้านนอกแล้วแล้วท่านก็ต้องแต้มนะครับจุดจบชิ้นงานนะครับ แต้มนะครับเพื่อให้แนวเชื่อมสมบูรณ์นะครับ ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตการเชื่อมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเชื่อมนะครับการเชื่อมเนี่ยเราอาร์คนะครับอาร์คข้างๆนะครับเพื่อให้เห็นแสงนะครับ เห็นแสงว่าเราจะเชื่อมจุดไหนนะครับเมื่อเราเอาหน้ากากลงแล้วนะครับ ต่อไปครับ ดูนะครับ เมื่อเชื่อมแนวสองเสร็จแล้วนะครับจะสังเกตนะครับ แนวสองคล้ายๆแนวมันจะล้มนะครับนะครับแต่มันจะกินแนวแรกนะครับเกือบหมดนะครับแต่ไม่หมดนะครับยังเห็นขอบของแนวแรกอยู่นะครับ ครับอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ อืม คล้ายๆแนวล้มนะครับแต่ไม่ล้มนะครับ ต่อไปนะครับแนวสามนะครับการเชื่อมนะครับกินแนวสองครึ่งหนึ่งนะครับการกินแนวสองกินครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเคครับจะเป็นต่อไปเป็นการสาธิตนะครับการเชื่อมแนวที่สามครับ ครับเมื่อทำการเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับ แนวเชื่อม ครับ มันจะแบ่งชั้นกันชัดเจนนะครับ ระหว่างแนวสองกับแนวสามนะครับ ครับ แนวสองกับแนวสามสังเกตนะครับ ผมแนวสามนะครับ ผมจะกินแนวสองประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะนี้ แล้วการสายผมก็สายนิดเดียวครับ ตอนนี้จุดจบนะครับ สังเกตนะครับ มีเติมนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้แนวเชื่อมสมบูรณ์นะครับ ครับ สังเกตนะครับ ลักษณะของแนวเชื่อมนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีนูนหรือด้านกลางนะครับ ครับนี่คือการสาธิตนะครับ การเชื่อมนะครับท่าขนานนอนนะครับ ให้สำหรับผู้ที่หัดฝึกนะครับ เชื่อมท่าขนานนอนใหม่นะครับ ท่านี้เนี่ยครับเป็นท่าที่ว่าเชื่อมยากนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเชื่อมนะครับ เมื่อเชื่อมท่านเชื่อมได้แล้วนะครับ ก็จะติด นะครับติดท่านไปนะครับ ตลอดชีวิตนะครับในการเชื่อมนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอการสาธิตนะครับ การเชื่อมท่าขนานนอนเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
แต๊ดแต๊ดแต๊ด